สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Wat Modern Bike กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาชมกับเจ้า Msx ห้าร้อย นะครับ คันนี้นะครับก็เป็น Msx เอส เอฟ นะครับ คันนี้เป็น เอส เอ็กซ์ นะครับ เราเอามาแปลงนะครับ แปลงเป็นเครื่อง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ คันนี้นะครับ นี่ครับผม รายละเอียดก็มีประมาณว่าอ่าตัวตัวรถเป็น Msx นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ แปลงใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้หมกนะครับ หมกเต็มที่เลยนะครับ ก็คือ ปิดบังมิดเลยนะครับ คันนี้ก็ใส่เป็นอกแต่ง เป็น อ่าลาย เอส พัน นะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ ที่พักเท้าเดิมนะครับ ปลายท่อเป็น แซด เอ็กซ์ หก นะครับ ข้างหลังก็มีแหลกท้ายด้วยนะครับ ใส่ไฟท้ายแต่งแล้วก็มีกระปุกน้ำมันสำรองนะครับ มีครอบอาร์มเป็นไอ้นี่หมดเลยนะครับ เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ นี่ก็ ปิดเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ ไม้ใช้เป็นของ อ่าตัว ห้าร้อย นะครับ นี่เปิดทำงานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อ่า นี่นะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ นี่เราก็ใส่เป็นสปอตไลท์ให้นะครับ ไฟหน้า ไฟตาแดงนะครับ นี่นะครับ นะฮะ เปลี่ยนเป็นสปอตไลท์ได้ เป็นเสียง เป็นแสงได้นะครับ หม้อน้ำทำงานปกติทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังโช้คเป็น วาย เอส นะครับ เป็น X Series นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจมาแปลงรถ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ กับ Wat Modern Bike ศูนย์หกสอง สามสามเก้า สามสองหกห้า นะครับ อยู่นครปฐมนะครับ รับแปลง ทุกรุ่นนะครับ ทักมาคุยทักมาสอบถามได้นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ